วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องราคาค่านิยมของหลวงปู่เจริญรุ่นนี้นะครับ ว่าได้รับความนิยมขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมก็นำเหรียญหลวงปู่เจริญนะครับ พอดีผม ไปเขี่ยกองตลาดนัดได้มา ก็ เป็นพระบ้านตัวเองนะครับ ก็เช่ากลับมา อย่างนี้ เป็นเหรียญรุ่นบุญบารมีชนะศึกนะครับ ของหลวงปู่เจริญ วัดธัญญวารี หรือคนพื้นที่เขาเรียกกันว่าวัดหนองนานะครับ เหรียญนี้ ออกปี3กว่าๆนะครับ เรื่องปีผมเนี่ยถ้าจะไม่ผิดแล้วจะเป็นปี36นะครับ ถ้าผิดพลาดผมกราบขออภัยด้วยนะครับ สมัยก่อน เหรียญแบบนี้นะครับ มีค่านิยมหลายร้อยนะครับ ตอนที่หลวงปู่เจริญเนี่ย ราคาเดินๆนะฮะ ปัจจุบันก็ตามเศรษฐกิจนะครับ ตามเศรษฐกิจก็คือช่วงโควิดนะฮะ ราคาพระก็อาจจะลงบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่างนี้ สมัยก่อนราคาหลักร้อยนะครับ ผมเคยเห็น พี่ๆเคยเปิดกันประมาณ500นะครับ เหรียญอย่างเงี้ย300ถึง500สมัยก่อนเนี่ย สมัยนี้ก็อาจจะราคาลดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ และที่สำคัญนะครับ เหรียญนี้ ยังไม่มีของเลียนแบบนะครับ พี่ๆเพื่อนๆถ้าใครมีก็คือเป็นพระแท้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามีการแยกบล็อกอะไรยังไงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดว่ามีการแยกบล็อกเป็นออกวัดบ้านสระหรือเปล่า อันเนี้ยผมกราบขออภัยนะฮะ ถ้าผมให้ข้อมูลผิด แต่ว่าก็เล่นนะครับ ก็มีราคาเล่นกันทั้งคู่นะครับ อย่างเงี้ย โอเคครับ พี่ๆเพื่อนๆยังไงวันนี้ถ้า พี่ๆเพื่อนๆดูแล้วมีความรู้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ